สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลหลวงพ่ออุตตมะวัดวังก์วิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรีมาเสนอขายให้ในราคาไม่แพงนะครับ สำหรับใครที่เก็บสะสมอยู่ชื่นชอบก็ไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้ก็มีมาอย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนาะ ดูกันชัดๆ ดูให้ชอบนะครับ เหรียญนี้สภาพใช้ ด้านหน้าด้านหลัง สภาพใช้ เหรียญนี้เอาไป 20 บาท สภาพใช้นะครับ ส่วนเหรียญนี้ 30 บาทครับ 30 บาท 30 บาทนะครับ เหรียญนี้ 30 บาท สภาพเก็บเก่า 30 บาท อันนี้เป็นลงยา ลงยา ลงยา อย่างนี้เอาไป 70 บาทครับ อย่างนี้ 70 บาทนะ เหรียญนี้ หลวงพ่ออุตตมะ อย่างนี้ 40 บาท เหรียญนี้ปี 32 หลวงพ่ออุตตมะกะไหล่เดิมๆ เหรียญนี้อยู่ 30 บาทนะครับ เหรียญนี้อยู่ 30 บาท เหรียญนี้หันข้างหลวงพ่ออุตตมะ เหรียญนี้อยู่ 40 บาท เหรียญนี้ 40 บาทนะครับ หลวงพ่ออุตตมะ ล็อกเก็ตหลวงพ่ออุตตมะ อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ 50 บาท แล้วก็เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่ออุตตมะ หลังเป็นรอยพระพุทธบาท อย่างนี้เอาไป 15 บาท อย่างนี้ 15 บาทนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่ออุตตมะหรือเก็บสะสมอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ขอบคุณมากครับ